ตอนที่ สามพันห้าร้อยเจ็ด เสี่ยงชีวิตปกป้องกันและกันบนทางภูเขา รถม้าสี่คันถูกขวางอยู่กลางทางชายชุดดำหลายสิบคน กับผู้คุมกันติดตามรถม้าต่อสู้กัน ที่นั่งอยู่บนรถคล้ายกับเป็นสตรีและพวกเด็กๆ อาจมีคนชรารวมอยู่ด้วย เสียงเด็กดังออกมาจากในรถม้ารางๆ จากนั้นรถม้าคันหนึ่งข้างหลัง ก็พลันถูกตัดบังเหียนเป็นสองท่อน หญิงสาวและเด็กหลายคนที่กอดกันกลมอยู่ข้างในปรากฏตัวในสายตาของทุกคนแล้ว ฮือฮือฮือช่วยด้วย ช่วยด้วย ท่าน ท่านพ่อ ท่ามกลางเสียงดาบและกระบี่ ด้วยเสียงร้องไห้ตะโกนระงมฟังแล้ววุ่นวายมาก ชายวัยกลางคนที่ประมือกับชายชุดดำข้างหน้าได้ยินเสียงร้องไห้จากข้างหลัง แล้วอดว้าวุ่นใจไม่ได้คิดหันกลับไปมองทว่าไม่ทันระวัง แขนถูกฟันด้วยดาบหนึ่งทันที ฉับ สามี สตรีคนหนึ่งเห็นดังนั้น ย่อมร้องเสียงหลงมาถึงข้างกายเขาและขวางดาบกับกระบี่ที่ฟันเข้าใส่เขาเอาไว้ ชิง ดาบกับกระบี่กระทบกันประกายไฟกระเด็นออกมาเล็กน้อย กระบี่คมและดาบใหญ่รอบข้างฟันลงมา โชคดีที่สตรีนางนั้นมีฝีมือไม่ธรรมดากระนั้น ตอนนี้รับมือเพียงลำพังแล้วก็น่านับว่ากินแรงอยู่บ้าง ฮูหยินอย่าสนใจข้าเจ้าไปปกป้องลูกๆเถอะ ชายวัยกลางคนกล่าวด้วยความร้อนใจไม่สนใจแขนที่ห้อยตกลงมาอย่างไร้เรี่ยวแรงพร้อมเลือดสดๆที่รินไหลถือดาบต้านกระบี่ให้กับภรรยาตน ขณะเดียวกันใช้ร่างกายคุ้มครองนางถอยไปยังรถม้าที่เด็กๆอยู่ สตรีนางนั้นร้อนใจเช่นเดียวกันนั่นเป็นบุตรของนาง นางจะไม่อยากปกป้องได้อย่างไร เพียงแต่รถม้าสองสามคันกั้นกลางระหว่างพวกเขากับชายชุดดำหลายสิบคน อีกทั้งพลังของแต่ละคนยังคงสูงกว่าผู้คุมกันติดตามของพวกเขาตอนนี้คุ้มครองข้างหน้าได้ก็กลับคุ้มครองข้างหลังไม่ได้แล้ว ผู้คุมกันคุ้มครองเด็กหลายคนข้างหลังแม้วุ่นวายใจ แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บทว่าชายชุดดำพวกนั้นกลับถือดาบฟันลงมาหมายเอาชีวิต ชัดเจนว่าไม่คิดให้พวกเขามีชีวิตรอด ผู้คุมกันที่บาดแผลอยู่บนกายอยู่แล้วเริ่มต้านไม่ไหวไปทีละคน ฉับ ตึง ปราณกระบี่สายหนึ่งจู่โจมเข้ามารถม้าคันที่สองถูกฟันส่วนหน้าเผยเห็นชายชราที่นอนไม่ได้สติอยู่ข้างใน ไปจนถึงคนที่คุมกันอยู่ข้างกายเขา ท่านพ่อชายวัยกลางคนเห็นรถม้าคันนั้นถูกฟัน พร้อมกับเห็นคนอีกหลายคนถือกระบี่กระโจนเข้าจู่โจมข้างในรถม้า เขาพลันหน้าถอดสีพุ่งเข้าใส่ในทันที สามีระวัง สตรีนางนั้นหันไปมองเห็นชายชุดดำคนหนึ่งถือกระบี่แทงมาข้างหลังเขา นางถลาไปอย่างแรงด้วยความตกใจ ชายชุดดำคนนั้นถูกรั้งขาเอาไว้ กระบี่ในมือพลันเปลี่ยนทิศพลิกมือจับอาวุธไม้แทงนางลงบนแผ่นหลัง ท่านแม่ ท่านแม่ บุตรคนเล็กเห็นภาพนี้จึงร้องตะโกนและผลักผู้คุมกันเขาเพื่อวิ่งออกไปกระนั้นการกระทำนี้ของเขากลับทำให้บิดาเขาตกใจแทบตาย ไม่ อย่า เห็นบุตรชายของตนเองวิ่งไปหาดาบโดยไม่มีความสามารถในการป้องกันตัวเอง สตรีนางนั้นก็ร้องขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวน้ำเสียงโหยหวนและเศร้าโศก จะมีอะไรเจ็บไปกว่าการที่เห็นบุตรของตนถูกฆ่าต่อหน้า นั่นเป็นสิ่งที่คนเป็นแม่คนไหนก็ไม่อาจรับได้ทั้งสิ้น อาจเป็นเพราะชีวิตบุตรชายแขวนอยู่บนเส้นด้าย นางดิ้นรนลุกขึ้นจากพื้นตามสัญชาตญาณอย่างไม่เสียดายชีวิต ไม่สนใจกระบี่คมปราบที่กำลังแทงใส่นางพวกนั้น วิ่งไปอย่างบ้าคลั่งเพื่อกอดบุตรชายเอาไว้ ใช้ร่างขวางความตายเหล่านั้นให้เขาฮูหยินท่านแม่ กระบี่คมและดาบใหญ่ฟันเข้าใส่นาง ชายวัยกลางคนที่เพิ่งช่วยชีวิตตนเองให้รอดพ้นภัยพลันหน้าซีดเผือดเหาะออกไปอย่างว่องไวกระนั้น ถึงเขาจะรวดเร็วเพียงใดก็ไม่เร็วเท่าดาบที่กระบี่ที่คิดปลิดชีพคนเหล่านั้นอยู่ดี ตอนที่ สามพันห้าร้อยแปด ช่วยเหลือ ตอนเฟิ่งจิวกับเซียนหยวนโม่เจ๋อเดินออกมาจากในป่ายังไม่ทันเข้าใกล้ก็เห็นภาพบนทางภูเขานั้นแล้ว พวกเขาเห็นชายชุดดำพวกนั้นแกว่งดาบฟันใส่เด็กๆ และสตรีนางนั้นอย่างแรงแววตาของเฟิ่งจิววาววาบสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่งขณะที่กระแสปราณจู่โจมออกไป เงาร่างสีเขียวกระโจนออกไปแล้ว ก่อนที่ดาบคมกริบจะฆ่าชีวิตของสองแม่ลูกไป เฟิงจิวที่ช่วยพวกเขาไว้ได้ทันชายชุดดำหลายคนที่จู่โจมนั้นพลันกระเด็นออกไปคนละทางก่อนจะกระแทกต้นไม้ข้างทางอย่างแรงพรวด หลังจากกากเลือดสดๆออกมาหลายคนที่กระเด็นไปนั้นก็ดิ้นรนอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายขยับเขยื้อนไม่ได้ฟุบหน้าอยู่กับที่ใครกันกล้าสอดมือเข้ามายุ่ง สายตาน่ากลัวของชายชุดดำที่เป็นผู้นำคนนั้นทอดมองเฟิงจิว ดาบและกระบี่ที่จ่อชายวัยกลางคนในตอนแรกบัดนี้จู่โจมใส่เฟิงจิวแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อที่ยืนอยู่ไม่ไกลเห็นคนเหล่านั้นกล้าลงมือกับสตรีของเขา ดวงตาสีดำพลันเย็นชาขึ้นทันใดนั้น เขาก็กระโจนตัวออกไปราวกับวิญญาณนอกจากเฟิงจิวแล้ว ไม่มีใครเห็นว่าเขาลงมืออย่างไร เพียงรู้ว่าเงาร่างของเขาแฉลบไปรอบๆ แล้วชายชุดดำหลายสิบคนก็ทยอยล้มลง บนตัวมีเพียงบาดแผลโชกเลือดตรงคอหอยครั้นคนพวกนั้นล้มลงผู้คุมกันที่ร่างกายมีแต่บาดแผลจึงค่อยหยุดมือ ทั้งหมดมองสองคนที่จู่ๆก็โผล่ออกมาด้วยความตกตะลึง ก่อนจะมองศพชายชุดดำหลายสิบคนบนพื้น พวกเขาพูดไม่ออกไปชั่วขณะแม้แต่พวกเด็กนั้นก็หยุดร้องไห้ มองบุรุษวัยเขาที่ยืนอยู่ข้างกายเฟิ่งจิวผู้ซึ่งไม่มีเลือดเปื้อนบนลำตัวสักนิดอย่างอึ้งงัน ไม่เป็นไรกระมังเซียนหยวนโม่เจ๋อมองเฟิ่งจิวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เห็นนางไม่รับบาดเจ็บ พอปานกระบี่เขาจึงค่อยวางใจได้ แม้รู้ว่าด้วยพลังของนางแล้วคนพวกนั้นไม่ขนามือนาง แต่เห็นนางพุ่งตัวออกไปเช่นนั้น เขายังคงตกใจอยู่บ้างจริงๆ เฟิงจิวมองเขาคราหนึ่งยิ้มกล่าวว่าข้าไม่เป็นไร ตอนนี้ชายวัยกลางคนคนที่หน้าซีดขาวดึงสติกลับมาได้ในที่สุด เขาภรรยาและบุตรมาถึงตรงหน้าทั้งสองคน ขอบคุณทั้งสองท่านที่ช่วยเหลือได้โปรดรับการคารวะจากครอบครัวข้าด้วย พูดจบแล้วก็คุกเข่าลงไม่อ้อมค้อมเลยสักนิด หากไม่ใช่เพราะทั้งสองลงมือช่วยเหลือเกรงว่าวันนี้พวกเขาคงต้องตายตกอยู่ที่นี่แล้วเฟิงจิวไม่ห้ามพวกเขาเพียงกล่าวว่าพวกเจ้าบาดเจ็บไม่น้อย รีบทำแผลก่อนเถอะ นางพูดเบนสายตาออกจากตัวพวกเขาก่อนมองศพหลายสิบคนบนพื้นแล้วยิ้มกล่าวว่า สามีบนตัวคนพวกนี้น่าจะมีของมีค่าอยู่ไม่น้อยท่าทางพวกเราเดินทางครั้งนี้คงไม่เสียเปล่าแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อฟังแล้วยิ้มที่มุมปากแววตาล้ำลึกมองนางด้วยความเอ็นดูฉะนั้นก็เก็บข้าวของหน่อยกลับไปแล้วค่อยหาที่ขายไป แลกของเป็นเงินดีเฟิ่งจิ่วตอบรับ พร้อมยิ้มตายีพลางเอ่ยว่า เจ้ารอข้าเดี๋ยวไม่นานก็เสร็จแล้ว นางพูดจบก็เก็บของมีค่าจากบนตัวชายชุดดำบนพื้นพวกนั้นจนหมด อย่าว่าแต่พวกผู้คุ้มกันมองแล้วงุนงง ชายวัยกลางคนกับภรรยาของเขาก็งุนงงเช่นเดียวกัน พลังของทั้งสองคนดูสูงล้ำยากอย่างคาด ยิงลงมือสังหารชายชุดดำพวกนั้นทั้งหมดในคราวเดียว เดิมทีคิดว่าพวกเขาเป็นผู้สูงส่ง แต่ดูท่าทางในตอนนี้แล้ว กลับไม่ตรงกับการรับรู้ของพวกเขาอยู่บ้าง หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งชายวัยกลางคนสบตาภรรยาเขาก่อนจะพูดขึ้นว่า ทั้งสองท่านใช่